พามาดู วิธีตัดแก๊ส เหล็กหนาหนา ลนก่อน เข้า ทะลุเลยครับ เอาแล้วลดไฟลงบ่
ครับ
อืม โอ้ หลุดเลยตรงนี้ ไม่ต้องเคาะ เราเร่งไฟให้มันแรงๆก่อนบ่ตอนตอนแรก
เออตอนก่อนนี่มันอันนั้นก่อนครับ
อ๋อ
เอาไฟอ่อนมันจะ
มันนาน
มันนาน
โอ้ อันนี้เหล็กกี่มิลนี่สิบห้า ถึงบ่
ประมาณเกือบเกือบยี่สิบมั้งครับ
อืมเกือบน้อยยี่เกือบยี่สิบมิลแล้วนะตัวนี้ ต้องต้องต้องเพิ่มความแรงของไฟก่อนช่วงหนึ่ง
เพิ่มไฟเพิ่มลม
อืม
บางคนเอาอ่อนมันไม่ทัน มันจะกว่ามันจะ ร้อน
มันนานมันมันร้อนแต่มันจะนาน
นาน ครับ
อ๋อ มันไม่เหมือนเราตัดออกจากขอบเนาะ
พอไฟทำใหม่ครับ
พอได้ดู พอได้ดูแล้วก็ปรับไฟใหม่
ครับ ตอนตัดนี่ถ้าเร่งแรงก็ไม่ดีนะ
ทำไมครับ
มันจะละลายมันกลายเป็นไม่ขาดอะ ถ้าไฟแรงไป
อ๋อ ไฟแรงไปก็ไม่ดี
ไม่ดี
อืมอืม
แล้วลมตอนเรากำตัดเนี่ยถ้า แรงไปมากไปก็ไม่ดี มันควรจะเอาแต่เสียงอะ
อืมอืมอืม
แล้วมันไม่ขาดอะ
ครับ อืม สวยงาม เหลืออีกแผ่นหนึ่ง เขาปรับลมยังไงเนี่ยปรับไฟปรับลมเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นแก๊สตัวนี้จะเป็นลม
อืม
เพิ่มแก๊สขึ้นไปก่อน
อ๋อสาย สายดำสายสีน้ำเงิน
ครับอันนี้เป็นลมอันนี้เป็นแก๊ส
เป็นลมสีแดงเป็นแก๊ส
เป็นแรงก่อนเลย
ดูดู หัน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 ให้ดูให้ดูไฟนิดนึง อันนี้จะเป็นแสง ให้มันเป็นแสงลักษณะนี้เนาะ
อ่า
อืม แสงมันจะออกเป็นแสงสีฟ้าฟ้า เขาเรียกผสมผสมไฟกับลมเนาะ
อ่า
ต้องเขาเรียกว่าต้องช่างมืออาชีพ
เออผมก็หัดเอานี่ <laughs> ทำไปเรื่อยๆลอง
<laughs> เนาะ ครับลอง
ลองจนว่า
เออลองลองผิดลองถูก
ลองจนว่าเราอ่า
โอ้แต่ว่าปรับได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
บางคนเนี่ย บางคนไม่ยอม เปลี่ยนไม่ยอมให้เอาแต่อย่างเดียว
เออ อืม มันก็อยู่ที่ปรับไฟเนาะ
ใช่
วิธีการปรับไฟอ่ะ
ถ้าเหล็กแค่บางๆห้าหกมิลเราจะไปเอาแรงก็ ละลายเข้ากันเหมือนเดิม
อืมอ๋อ โอ้มันต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีประสบการณ์ด้วยไม่ใช่ว่า จะปรับยังไงก็ได้เนาะ
ครับ
อืมก็อย่างอย่าง
บางคนว่าตัดยังไงก็ได้
อย่างนี้เหล็กหนาหนาเหล็กหนาหนาแล้วก็เพิ่มไฟเพิ่มลมนิดนึง
ครับ จริงอยู่บางคนว่าตัดยังไงก็ได้แต่มันออกมาบางที
อืมออกมาไม่สวยออกมาไม่ได้
มันไม่ดีเลย การเดินของเราเนี่ย
ครับอืมอืม พอพูดถึงก็กว่าจะเป็นนี่ก็ใช้เวลาฝึก นานเหมือนกันนะครับเนี่ยพูดถึงนะ
ครับ
ถ้าคนไม่เป็นเลยเนี่ย แต่ว่าเนาะมันก็ทุกคนก็ต้อง มีการฝึก
ใช่ครับ
มาก่อน กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดครับเนี่ยเนียนกริบเลย
มันร้อนแล้วให้มันเย็นแป๊บนึงจ้ะ
อืมเหมือนกับตัดออโต้เลยเงี้ย นี่มาดูด้านหลัง แค่สะกิดสะกิดก็สวยงามแล้วเนี่ย
ครับ
แทบจะไม่ต้องเจียแต่งแล้ว